ต่อไปนะครับเป็นการจับสายการแข่งขันนะครับของ Fire and Ice Tournament เกม สิบสอง หางนะครับ เป็นสายอ่าเป็นรอบคัดเลือกออนไลน์นะครับ ในสายของเซิร์ฟเวอร์ Mupiea นะครับ เรามาเริ่มที่ทีมแรกกันเลยนะครับผม ทีมแรกนะครับผม เอ หนึ่ง นะครับผม พี พี เอ็น โฟร์ ครับ เอ สอง นะครับ Mano Team ครับ เอ สาม นะครับ Mission Complete ครับ เอ สี่ นะครับ Masturbation B นะครับ ต่อไป บี หนึ่ง นะครับ Sanctuary ครับ บี สอง นะครับ Pepperonian โฟร์ ครับ บี สาม นะครับผม Stop Legend ครับ บี สี่ นะครับ Masturbation C ต่อไปเป็นสาย C นะครับผม ซี หนึ่ง นะครับ Masturbation A ครับ ซี สอง นะครับ Paranormal ครับ ต่อไปเป็นทีมสุดท้ายนะครับผมของการแข่งเซิร์ฟเวอร์ Mupiea นะครับ วองโกล่าครับผม ในการแข่งขันนะครับผมถ้ากรณีที่ทีมตัวสำรองนะครับไม่สาอ่าทีมตัวจริงไม่สามารถเข้าแข่งขันได้ครับ ทีมตัวสำรองนะครับในเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเข้ามาแทนที่ทันทีนะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ